สำหรับคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ที่นี่นะคะสวนลุมไนท์บาซ่าแล้วก็ คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ที่ทาง เก้าสิบสี่จุดห้า ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทั่วโลกด้วยนะคะ วันนี้หนิมกับพี่อ๊อฟค่ะ มากับอัลบั้มอ๊อฟหนิมสุโขสโมสรนะคะ มีเพลงมาฝากอีกหนึ่งเพลงค่ะ เป็นเพลงเพราะๆที่เคยโด่งดังในอดีต แล้วก็อัลบั้มนี้เรานำกลับมาทำใหม่อีกครั้ง แล้วก็ถ่ายทอดในสไตล์ของเรานะคะอ่าฟังเพลงนี้เลยค่ะ หลงเสียงนางค่ะ
แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านางช่างสุขจังลูกจ้างคนทางไร แอบปองรักน้องสาวบนเขาใหญ่พี่สุขใจเมื่อได้ยินเสียงนาง ลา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  ลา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  เฝ้าเมื่อมองนวลน้องบนเขาชันจิตผูกพันทุกวันไม่เว้นว่างเธอเป็นใครอยู่ไหนนะเอวบางอย่าปิดบังอำพรางเลยเนื้อเย็น เจ้าคนดีหลอกพี่ดังผีอำอย่าใจดำมัวทำเป็นล้อเล่น เสียงสะท้อนกระดอนจากเขาเด่นพี่อยากเห็นหรือเป็นนางไม้ป่า ลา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  ลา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  โอ้ชมยงพี่หลงแต่เสียงเธอพี่พร่ำเพ้อถึงเธอเจียนบา เหตุไฉนจึงไม่เวทนา พี่คอยหาอนงหลงเสียง นาง
สุขใจ แดนสวรรค์ โลกสร้างสรรค์มาเป็นบ้านเรา ท้องฟ้าลำธารภูเขา ชีวิตเราสุขเคล้าคลอกัน เสียงเพลงขับกล่อมจิตใจ ฝากลมไปเป็นสายสัมพันธ์ ผูกพันกันชั่วนิรันดร์ อยู่สุขสันต์ สวรรค์บ้านเรา
อ่ะปรบมือกันหน่อยครับ
ลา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  ลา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  ลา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  ลา ลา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 
แทะแทะแทะแทม
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
เสริมเสริมเสริมขอบคุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอ๊อฟน้องหนิมครับ
สวัสดีครับ
ครับผมน้องอ๊อฟน้องหนิมนี่ถือว่าเป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ของการชมเพลงลูกทุ่งนะผมชอบป้ายจังเลยเยอะแยะไปหมดเลยป้ายจากแฟนคลับนี่มีมีป้ายหนึ่งนะครับ จริงๆถ้าอ่านอ่านอ่านไม่เป็นนี่จะอ่านเป็นหลงเสียงนางหนิม จริงๆต้องอ่านยังไงฮะ
หลงเสียงนางหลงเสียงหนิมค่ะ
หลงเสียงนางหลงเสียงหนิมเนาะ
ครับผม ดีอย่าไปหลงเสียงอ๊อฟนางอ๊อฟอะไรก็แล้วกัน ป้ายห้ามเขียนผิดเด็ดขาดนะครับ
ครับ งานชุดนี้นี่ มีเพลงที่สดใสเยอะทราบว่าอ๊อฟนี่มีเพลงร้องร้องเพลงจ้ำม่ำด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกครับผมใช่ครับก็ก็ดึงบทเพลงเพราะๆมันๆนะครับที่เคยโด่งดังในอดีตมาเพียบเลยครับ
แล้วเกิดทันบ้างไหมเพลงเหล่านั้นนะ
อย่างเพลงหลงเสียงนางนี่ถ้าเกิดพูดถึงต้นฉบับอย่างพี่คุณโชคชัยโชคอนันต์ไม่ทันครับ
ก็มาทันรุ่นคุณก๊อตใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับผม
ใช่แล้วก็น้องหนิมมีเพลงของคุณพุ่มพวงด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับเพลงชื่อเพลงอะไรฮะ
ตะวันลับฟ้า
ตะวันลับฟ้าทั้งสองรู้สึกยังไงครับที่มาร้องเพลงลูกทุ่งบางคนบอกเอ๊ะเราหน้าตาหุ่นอะไรต่างๆเนี่ยเอ๊ะดูไม่น่าร้องลูกทุ่งได้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงครับ
มีความคิดเห็นยังไงเหรอคะก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าหนิมแล้วก็พี่อ๊อฟนะคะเติบโตมากับเพลงลูกทุ่งเรารักเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะหันมามองแล้วก็เปิดโอกาสให้เราสองคนได้มาร้องเพลงลูกทุ่งและเดินสายนี้ค่ะ
ครับแล้วพี่อ๊อฟล่ะครับ
เอ่อก็ ก็ใจรักนะครับผมเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เกิดมากับลูกทุ่งนะครับแต่ว่าคือเราเป็นนักร้องเพราะฉะนั้นนักร้องทุกคนต้องค้นหาตัวเองใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
มาเจอตัวเองเมื่ออายุสิบแปดปี
สิบแปดปี
แล้วแล้วก็คืออยู่กับลูกทุ่งไปตลอดเลย ครับผมแล้วก็คือแบบก็ทีนี้ก็จะเริ่มศึกษาประวัติและวัฒนธรรมลูกทุ่งให้มากขึ้นด้วยฮะ
ครับได้ข่าวว่าน้องอ๊อฟนี่ศึกษาลึกขนาดว่าชอบดูลิเกด้วย
ใช่ไม่ได้ชอบอย่างเดียวครับไปไปเล่นมาแล้ว
โอ้ยเล่นลิเกด้วย
ครับปีสี่แปดไปไปเล่นลิเกมาหลายคณะมากไปหาประสบการณ์
เหรอฮะ
หาประสบการณ์ครับผม
ร้องลิเกให้ฟังสักท่อนได้ไหม อยาก
เอาอย่างนั้นเลย
เออ
เอ่ยเสียงร้อง มองมิตรที่รัก อ๊อฟดีใจมากรู้ไหม ถ้าเก่งไม่พ้อง ต้องขออภัย ฝากมิตรใกล้ไกลเสียก่อน
โอ้โห
ครับคือ คุณพ่อสอนไว้ครับว่าถ้าเกิดด้นด้นไปไม่รอดแล้วให้รำเอา
อ๋อ ครับรับดอกไม้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อุ้ย
ความรักเธอช่างรุนแรง
อืม <laughs> ครับผม
ขอบคุณครับ
อ่าก็อยากให้พูดถึงอัลบั้มนี้แล้วก็ฝากอะไรกับผู้ฟังผู้ชมได้ครับ
ครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับอัลบั้มอ๊อฟหนิมสุโขสโมสรนะครับนักร้องสองนักร้องลูกทุ่งนะครับมาเจอกันนี่คือ
ค่ะ
ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับค่าย True Fantasia นะครับก็เราก็ทำกันด้วยความด้วยด้วยความเต็มใจและจริงใจแล้วก็ด้วยความเคารพนะครับกับการที่เอาเพลงเก่ามาทำใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมพวกเราแบบนี้ตลอดไปครับ
ครับน้องหนิมครับสักนิดหนึ่ง
ก็ฝากไว้แล้วกันค่ะ อัลบั้มนี้อ๊อฟหนิมสุโขสโมสรนะคะ ตอนนี้วางแผงแล้วค่ะ
วางแผงแล้วนะครับ ครับผม
ไปหาซื้อกันได้นะคะรับรองว่าจะไม่ผิดหวังนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณน้องอ๊อฟและน้องหนิม เอ เอฟ ห้า ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม และตอนนี้นะครับผมมีโครงการซึ่งอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะถึง